สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะอยู่ผมโกวิง Channel แล้วก็ผมนะฮะริว วันนี้เราก็จะมาเกลือแดงกันอีกครั้งหนึ่งเย่กับ honkaistarrail วันนี้ 1.4 ตู้ ของท่าน Jingliu มาแล้วอาจารย์ของเรานั่นเอง ตอนนี้ผมมีตั๋วทั้งหมด 149 ตั๋วนะครับ ก็เหลือไว้ทำติ่งแมวอะไรไม่รู้อีกหนึ่ง ก็มาดูกันมานะฮะว่าเราจะได้กันหรือเปล่าวันนี้ จะเหมือนกับตอนเบลดหรือจะเหมือนกับตอนซิลเวอร์วูฟกันแน่ มาดูกันครับที่ 10 ตัวแรก แก้เกลือทุกคน ภาพวันนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะผมตัดในโทรศัพท์นะ คอมกัน เอาละกดแก้เกลือนะทุกคน มันไม่ได้อีกแล้ว เราไม่หวังนะทุกคน ตามมาไงวะ <laughs> ตัวที่ 10 20ยังไม่ได้ฮะโอ้ my god อันนี้ไม่เหมือนเบสแล้ว <laughs> ไม่เหมือนเบสแล้ว คำโปงมาตัวที่2 30ยัง เดี๋ยวผมขอเปิดแสงมากกว่านี้หน่อยนะครับมองไม่ค่อยเห็นโอเค40เฮ้ยลึกจัง เราเดินทางกันมาถึงครึ่งทางแล้วนะ50ครับ ไกลอย่างวะ60เฮ้ย มึงกะเอากินการันตีกูปะเนี่ยเกม เฮ้ย60แล้วนะ60แล้วนะ60แล้วนะเยบ้า แกนะแก70ลงกระเบนเข้ากินขบวนรถไฟมาแล้ว ได้แหละ achievement ขึ้นอย่างเงี้ย ถ้าคุณที่3งดงามแจ่มใส แต่ว่า ใคร หนอใคร ใคร ใครวะมึงมาเร็วๆดิ Jingliu อะไม่เต็มเหล่นะทุกคนโอ้ดีจริงเลยอย่ารักกู <laughs> ต่อไปฮะที่เปลวแสงที่พร่างพราวกับอีก79โรของเราค่อนข้างที่จะเหลือไว้ค่อนข้างเยอะพอสมควรกว่าที่ผมคาดไว้10โลแรกกดแก้เกลือเหมือนเดิมฮะ ไม่ได้หวังอะไรกับ10โลแรกเท่าไหร่นะสำหรับผมแต่ว่า โลท้ายออกให้ด้วยนะ ออกให้ด้วยนะ20ยังอีกเหรอ เราหวังเยอะกันไปนะ แล้วเขาแบบลองเล่นตัวนิดนึงนะเมื่อกี้นี้เพิ่งออกมา30ฮะ คลิปไปเลยนะฮะ ออกสักที อันนี้ดีอยู่นะจริง Memory of the Past โอ้เหลือ29โลแล้วทุกคน29แล้วด้วย ออกมาจ้า ออกมาสิ ได้ของซื้อบอกมากี่อันแล้วเนี่ย ลูกรักตระกูลนี้จริงๆออกแล้วเย่ทุกคน ครับคุณกุหลาบนะกุหลาบแจ่มใสแต่ว่าใครหนอใคร แล้วก็ออกมาเป็นคาร่าไม่ใช่ <laughs> เย้ทุกคนได้แล้ว I shall be my own sword เรากดค่อนข้างเร็วนะเหลือ19โลนะนี่ดวงดีจริงๆเลยนะคนนี้ หวังว่าภาพในคลิปจะ ไม่ได้ห่วยนะไม่งั้นผมไม่กล้าลง มาอัพพวกตัวกีกี้กันหน่อย ทิ้งหยุดค่อนข้างดีฮะ ซัมบอ มึง แดก E3 ไป ติ๊กหมอนี่ แล้วก็เย่นางเอกของเราวันนี้ จานจริง เพราะว่าจานไม่ได้ปลอม มุกบ้าอะไรเนี่ย <laughs> ใส่ของนี่เตรียมมาให้แหละ โอเค เอาไปไหนวะ นี่ โอเคครับนี่ฟู <laughs> นี่อย่าตาคีเราดู damage คีเรา993เดี๋ยวไอ้พวกนี้ค่อยไปอัพทีหลัง นะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแต่ตอนนี้ผมไป อัพจานก่อนนะฮะสวัสดีครับ